สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล ครับ ครับมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่หลังจากที่ว่าออกจาก ที่ออกจากสนามกอล์ฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ด้านหลังบิ๊กซีครับ อยู่ด้านหลังบิ๊กซีจอดรถไว้ครับ ตรงแขกนวดไว้ตรง หน่อยนึงนะครับ ก็ รอรอ รอเขาเรียกนะครับ ก็เลยได้มาเอารถมาจอดตรงหลังบิ๊กซีครับ เพราะว่ามันบ่มีหม่องจอดนะครับ แต่จริงๆก็ตรงนี้ก็ห้ามจอดแล้วว่าเนาะ แต่เราจอดบ่โดนนะครับ มีสองคันครับ ที่รถมาจอดนะครับ ตรงนี้ก็จะถนนพะเนียดช้าง พะเนียดสร้างนะครับ นี่พะเนียดสร้างอยู่พัทยาครับตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบิ๊กซี ข้างล่างนี่ก็จะเป็นลานจอดบิ๊กซีนะครับ ลานจอดรถบิ๊กซีนะครับ รถจอดที่นี่สองคันครับ มีของผมกับของบริษัทอีกบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ <coughs> มันบ่มีหม่องจอดนะครับ แนวเกาหลีเขาจะมัก เขามักอยู่ข้างทาง เขาบ่มักมีลานจอด เขาบ่เฮ็ดมีลานจอดหรอกครับ นวดสองชั่วโมง พุ่นละห้าโมงหกโมงพุ่นละครับยังสิได้ไป โทรเอิ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ย่าง ด้านหลังบิ๊กซีครับ ย่างเล่นย่างหัวอยู่ นี่นะครับ เป็นอยากสร้างครับมีหลายอย่างเนาะครับพัทยามันก็เป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับ เมืองท่องเที่ยว นี่แหละคนขับรถทัวร์เป็นจังซี่ล่ะ ก็ออกจากตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟเสร็จก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจโต กินก๋วยเตี๋ยวร้านเจโตเสร็จก็มานวดพะเนียดช้าง นวดเสร็จแล้วก็จะไปกินซีฟู้ดอีกรอบแรก ซีฟู้ดวิต้า เสร็จแล้วก็กลับโรงแรมครับ มื้อเช้าก็ออกไปตีกอล์ฟอีกที่หน้า ครับมันก็มี นี่ก็เป็นเซเว่น เซเว่น <coughs> ว่าจะเดินไปเซเว่นอยู่จักหน่อย ด้านหน้าบิ๊กซีก็อยู่ถนนพัทยากลางครับ ไปนี่ ไปนี่ก็ไปน้อยเดียวนี่ประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงไฟแดง ไฟแดงแยกพเนียดช้างก็พัทยากลางครับ นี่นะครับโอ้ลมดีไว้ตรงนี้ เย็นแท้ เย็นแท้ รถมอเตอร์ไซค์เช่า ตัวนี้มีแต่หลายจะมอเตอร์ไซค์ฝรั่งต่างชาติ ขี่โอ้ยเป็นตาย้านคือหยัง พัทยา ปล่อยให้ฝรั่งเซา ขี่รถเป็นตาย้านคือหยังนี่เพิ่งที่นั่น หมวกกันน็อกก็บ่ใส่เด้ มีแต่ต่างชาตินะครับรถปิกอัพรถเก๋ง ต่างชาติมาเซา เซาบัดนี้ก็ขับรถแรงแรง อันใดพอจอดก็บ่จอดเด้บ่ว่าแต่คนไทยเหรอ พอจอดให้ก็บ่จอดเด้ บิดอย่างเดียวเด้ ครับ นี่ก็เว้ากันไปครับเว้าร่วหูมวนกันไป นะครับ อยู่ปะเนี่ยสร้างข้าวมันไก่สี่สิบห้าบาทโอ้ก็จะกิน อิ่มแล้วล่ะ หาตอนแรกนี่ละ ไปซื้อน้ำแข็งใส่กระถังก็ หน่อย ครับ นะครับ จอดรถ ทางใต้อาคารนี่ก็เป็นที่จอดรถได้บิ๊กซี่ ที่พัทยากลางครับตอนอยู่อยู่ เอิ้นบิ๊กซีพัทยากลางด้านหลังนี่ก็ ซอยตรงนี้ข้างบิ๊กซีนี่ก็เป็นถนนพเนียดช้างเนาะครับ ผมอยู่ระหว่าง พเนียดช้างซอยสิบเอ็ดนะครับมองน้ำบิ๊กซีหน้ารถเอ เซเว่นนะครับ มอเตอร์ไซค์ บ่ได้ย่านเนี่ยว่าคนที่เดินหรือบ่เดินย้อนสอนอย่างเดียวครับ วินมอเตอร์ไซค์พัทยาก็พอแล้วอยู่ นะครับ ขี่รถบ่ย่าน ย้อนแสงหน่อยจักหน่อยครับ รถ อันนี้ก็ไปทางลัดเนาะ ทางลัดเลี้ยวไปนี่ ไปก็ไปทะลุพัทยากลางคือเก่าครับ ผมเป็นทางลัดเนาะทางบ่ต้องติดไฟแดงตรงนี้ ครับ นะ ว่าฝรั่งแล้วเนี่ยขับรถแบบนี้ แม่นอีหลี ขับรถ แรงเกิน พูนพูน ย่านจะบ่ได้ไปไปตายก่อนซะเด้อพี่น้องเอ้ย ขี่รถก็ระมัดระวังแน่ เออบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟังใจเย็นๆขับรถขี่รถ อย่างมอเตอร์ไซค์นี่ปะทะแรงปะทะนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ บ่พิการก็ตาย แรงปะทะนี่ชนกับรถใหญ่นี่ อิหยังก็อย่าเร็ว ขี่รถก็ให้ระมัดระวังอันใดพอผ่อนหนักผ่อนเบาก็ผ่อนขับรถนะ นะครับ ครับนี่ครับมันจอดอยู่นี่นะครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์ เห็นทุกรูปแบบ นะครับในการขับขี่รถบนท้องถนน นี่แหละครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ย นะครับ ฝาก ซอยสนับสนุนนำแน่ครับ ในการเบิ่งคลิปนะครับ เบิ่งคลิปให้แน่เบิ่งนั่นให้แน่ ซอยสนับสนุนนะครับช่องน้อยๆครับ ผู้ติดตามก็ยังบ่หลาย จะได้ก็คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ